รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูแนน ครูมิทิพย์ชมพู่ ครูกศนตำบลโพธิ์รับช้างค่ะ และ
ครับผมครูประทีปฉายพงศ์นะครับครูกศนตำบลบึงนารางอำเภอบึงนารางครับ
ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้นะคะในเรื่องของ การพัฒนาอาชีพให้มีอยู่มีกินอช 11003 ระดับประถมศึกษานะคะระดับต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาพบกับครูประทีปนะคะในการเรียนรู้เรื่องโครงการพัฒนาอาชีพให้มีอยู่มีกินกันค่ะ
ครับผมโครงการพัฒนาอาชีพให้มีอยู่มีกินระดับประถมศึกษานะครับเรามาดูสาระสำคัญนะครับวันนี้นะครับสาระสำคัญของโครงการพัฒนาอาชีพให้มีอยู่มีกินนะครับเป็นการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนนะครับการเขียนโครงการและการปรับปรุงแก้ไขโครงการพัฒนาอาชีพให้มีอยู่มีกินนะครับ ต่อไปนะครับโครงการพัฒนาอาชีพให้มีอยู่มีกินนะครับมีเนื้อหาด้วยกันทั้งหมด4เรื่องนะครับเรื่องที่1นะครับการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผน เรื่องที่2นะครับการเขียนโครงการพัฒนาอาชีพให้มีอยู่มีกินเรื่องที่3การตรวจสอบความเป็นไปได้ของโครงการพัฒนาอาชีพและเรื่องที่4นะครับการปรับปรุงแก้ไขโครงการพัฒนาอาชีพให้มีอยู่มีกินนะครับต่อไปเรามาดูเรื่องที่1นะครับการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนนะครับความหมายของการวิเคราะห์แผนนะครับแผนหมายถึงงานทุกด้านขององค์กรนะครับที่ถูกกำหนดขึ้นอย่างมีเหตุผลเป็นระเบียบวิธีหรือขั้นตอนที่เป็นระบบที่มีบุคลากรใช้เป็นคู่มือหรือแนวทางในการดำเนินงานนะครับขององค์กรการวิเคราะห์ก็หมายถึงการแยกแยะรายละเอียดนะครับความเป็นไปได้แล้วการสังเคราะห์ให้เห็นความสัมพันธ์และเกิดกิจกรรมที่มีเป้าหมายทิศทางไปสู่ความสำเร็จนะครับเรื่องต่อไปนะครับ ประเภทของแผนนะครับแผนเนี่ยมันจะมีแบ่งออกเป็น3ประเภทคือ1แผนระยะยาวนะครับเป็นแผนที่มีขอบข่ายกว้างมีความยืดหยุ่นสูงมีระยะเวลาตั้งแต่ 10 ถึง 20 ปีนะครับ2แผนปานกลางนะครับเป็นแผนที่มีความแน่นอนและเฉพาะเจาะจงนะครับมากกว่าแผนระยะยาวมีระยะเวลา 4 ถึง 6 ปีนะครับต่อไปนะครับแผนระยะสั้นนะครับเป็นแผนที่สามารถดำเนินการให้สำเร็จ ได้ในเวลาอันสั้นนะครับที่องค์กรกำหนดนะครับต่อไปนะครับ การวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนนั้นนะครับเราอาจจะวางแผนการพัฒนาการตลาดแผนการพัฒนาการผลิตหรือการบริการนะครับการพัฒนาธุรกิจเชิงรุกนำมาวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งเพื่อตรวจสอบความเป็นไปได้นะครับก่อนที่จะเขียนโครงการเช่นแผนพัฒนาการผลิตการปลูกผักเกษตรอินทรีย์มีการตรวจสอบความเป็นไปได้จากการทำปุ๋ยหมักมาเป็นการปลูกพืชสดแล้วไถกบนะครับเนื่องจากมีความเป็นไปได้มากกว่า เพราะไม่ต้องจัดหาวัสดุทำปุ๋ยหมักที่มีในท้องถิ่น ทั้งยังต้องเสียค่าขนส่งทำให้ต้นทุนสูงขึ้นนะครับ มาดูขั้นตอนที่2นะครับ การเขียนโครงการนะครับ การเขียนโครงการของเราเนี่ยครับจะประกอบไปด้วย 12 หัวข้อดังนี้นะครับ หัวข้อที่1นะครับ โครงการอะไรนะครับ โครงการอะไรก็คือชื่อโครงการ 2นะครับทำไมต้องทำโครงการ อันนี้คือหลักการและเหตุผล 3นะครับทำเพื่ออะไรก็คือวัตถุประสงค์ 4นะครับทำเพื่อใคร อะไรในปริมาณเท่าไหร่ อันนี้คือเป้าหมายนะครับ 5 ทำอย่างไรวิธีการดำเนิน อันนี้คือวิธีการดำเนินนะครับ ต่อไปนะครับ 6 ใครทำในที่นี้ก็คือผู้รับผิดชอบโครงการนะครับ 7 ใช้งบประมาณเท่าไหร่ อันนี้ก็คืองบประมาณแหล่งที่มา 8 นะครับทำที่ไหน ทำที่ไหนก็คือพื้นที่ดำเนินการ 9 ทำเมื่อไรนานเท่าใด อันนี้คือระยะเวลาในการดำเนินการนะครับ 10 เมื่อเสร็จสิ้นโครงการแล้วจะได้อะไร อันนี้คือประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ต่อไป 11 ชุมชนจะได้รับอะไร อันนี้คือดัชนีวัดความสำเร็จของโครงการนะครับ 12 ทำได้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายหรือไม่ อันนี้คือการประเมินโครงการนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของโครงการสกัดสารธรรมชาติ ป้องกันกำจัดศัตรูพืชจากสมุนไพรนะครับ อันดับแรกเลย เมื่อกี้นี้ที่ครูอธิบายไปมี 12 ข้อนะครับอันดับแรกก็คือ 1 ชื่อโครงการก็คือเรื่องการพัฒนาสารธรรมชาติ ป้องกันกำจัดศัตรูพืชจากสมุนไพรนะครับ 2นะครับหลักการและเหตุผลนะครับ ในการทำการเกษตรของเกษตรกรนะครับ ส่วนใหญ่จะมีการใช้สารเคมีในการป้องกันและกำจัดศัตรูพืชกันมากนะครับ ซึ่งสารเคมีเหล่านี้ก่อให้เกิดมลภาวะเป็นพิษ กระทบต่อสภาพแวดล้อมและชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกร คือเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งสูงมาก เกษตรกรนะครับ เริ่มตระหนักถึงผลที่เกิดขึ้นกับสมาชิกในครอบครัว ที่มีสุขภาพเสื่อมโทรมและทั้งส่งผลต่อผลผลิตทางการเกษตรนะครับ ที่เป็นสินค้าส่งออกไปต่างประเทศ เนื่องจากสารพิษตกค้างที่มีมากเกินกว่าความปลอดภัยนะ นอกจากนี้แล้วนะครับ สารเคมีทางการเกษตรนะครับ ที่สังเคราะห์ขึ้น ยังทำให้ศัตรูธรรมชาติลดน้อยลง และประสิทธิภาพในการทำลายแมลงศัตรูพืชก็ลดลง เนื่องจากเกิดการต้านทานของโรคและแมลงศัตรูพืช ดังนั้นนะครับ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการใช้สารเคมีทางการเกษตรชนิดสังเคราะห์ จึงต้องหาสิ่งทดแทนก็คือนะครับ ต่อไปสารธรรมชาติจากพืชที่มีศักยภาพในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช ซึ่งมีคุณสมบัติดังนี้ 1. เกษตรกรสามารถทำใช้เองได้ 2. สามารถสลายตัวได้เร็วไม่ก่อปัญหาสารพิษตกค้างในพืชและสิ่งแวดล้อม 3. ไม่เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นพิษ 4. ไม่ทำให้โรคแมลงสร้างความต้านทานได้เร็วกว่าสารสังเคราะห์ ซึ่งได้จัดให้มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีเรื่องการปลูกสมุนไพรป้องกันกำจัดศัตรูพืช เพื่อนำสารธรรมชาติจากพืชสมุนไพรชนิดต่างๆ มาสกัดสารออกฤทธิ์ที่สามารถใช้ป้องกันกำจัดศัตรูพืช แทนการใช้การสังเคราะห์นะครับ ต่อไป 3 นะครับ วัตถุประสงค์นะครับ 3.1 นะครับ เพื่อพัฒนาสมุนไพรสำหรับป้องกันกำจัดศัตรูพืชนะครับ 3.2 สามารถ สกัดสารธรรมชาติจากพืชสมุนไพรได้นะครับ 3.3 เพื่อให้ใช้สารสกัดสมุนไพรได้ถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับ เป้าหมายนะครับ เป้าหมายหมู่บ้านท่าข้ามพัฒนาสารธรรมชาติในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชจากสมุนไพรจำนวน 26 ครอบครัวให้แล้วเสร็จภายในเดือนกันยายน พุทธศักราช 2565 ต่อไปนะครับ วิธีดำเนินงาน 5.1 นะครับ ประชุมประสานงานทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจัดทำร่างโครงการนะครับ 5.2 ศึกษาดูงานนะครับ ผู้ที่ประสบความสำเร็จหรือหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง กับการสกัดสารธรรมชาตินะครับ 5.3 เปิดเวทีสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ 5.4 ดำเนินการโดยใช้ให้แต่ละคนนะครับไปปฏิบัติจริงยังแปลงของตนเองนะครับ 5.5 แต่ละคนนำผลการดำเนินงานมาสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ 5.6 แต่ละคนนะครับบันทึกสรุปความรู้ของตนเองหรือพัฒนาต่อไป 6 นะครับ ผู้รับผิดชอบโครงการนะครับ ผู้รับผิดชอบโครงการในตัวอย่างนะครับ มีทั้งหมด 3 ท่านนะครับ คือ 1. นายดีเดือด 2. นายสมจริงๆ 3. นายแก้วดวงใจ นะครับ 7 งบประมาณทั้งหมด 5,000 บาทนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายดังนี้ 1. การไปศึกษาดูงานทั้งหมด 4,000 บาทนะครับ 2. ค่าวัสดุฝึกในการสาธิต 1,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับ 8 พื้นที่ดำเนินการก็จะมี 1 ห้องสมุดกศน. ตำบลอะไรใส่ไปนะครับอำเภออะไรใส่ไป จังหวัดอะไรใส่ไปนะครับ ต่อไปนะครับข้อ 9 ระยะเวลาการดำเนินการ ในที่นี้คือระยะเวลาในการดำเนินการของโครงการนี้เขาทำทั้งหมด นักศึกษาดูนะครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา กันยาทั้งหมดกี่เดือน 5 เดือนนะครับ ก็จะเริ่มในวันที่ 1 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นะครับ จนถึงวันที่สิ้นสุดโครงการก็คือวันที่ 30 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ ต่อไปนะครับ 10 ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับก็คือ 1 10.1 มีการพัฒนาพืชสมุนไพรสำหรับป้องกันกำจัดศัตรูพืช 10.2 นะครับ สามารถสกัดสารธรรมชาติจากพืชสมุนไพร 10.3 นะครับ ใช้สารสกัดสมุนไพรได้ถูกต้องนะครับ ต่อไปข้อ 11 ดัชนีความสำเร็จของโครงการนะครับ สามารถสกัดสารธรรมชาติจากพืชสมุนไพรและนำออกไปใช้เพื่อป้องกันกำจัดศัตรูพืชได้อย่างน้อย 1 ชนิดนะครับ ต่อไป 12 นะครับ การประเมินโครงการ สัมภาษณ์ผู้เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบความเป็นไปได้ของโครงการนะครับ อันนี้คือการเขียนโครงการของเราทั้งหมด อันนี้เป็นตัวอย่างที่ครูนำเสนอมานะครับ ต่อไปนะครับจะไปเรียนเรื่องที่3นะครับ การตรวจสอบความเป็นไปได้ของโครงการนะครับ เราจะไปพบกับครูแนนนะครับ ครูพินทิศชมพู่ครับ เชิญเลยครับ
ค่ะเรามาพูดถึงเรื่องที่3นะคะการตรวจสอบความเป็นไปได้ของโครงการทำไมจึงต้องตรวจสอบความเป็นไปได้ของโครงการนะคะเพราะว่าการวางแผนและการบริหารงานโครงการใดก็ตามเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์จึงต้องจำเป็นต้องมีการกำหนดจุดมุ่งหมายนะคะวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนเพื่อช่วยให้การกำหนดคุณลักษณะผลปลายทางและผลระหว่างทางที่ต้องการค่ะต่อไปนะคะหลังจากได้ดำเนินการแล้วนะคะจุดมุ่งหมายจะช่วยกำหนดทิศทางของการดำเนินงานช่วยกำหนดวิธีการที่ทำให้รับผลประโยชน์ตามเป้าหมายตามที่กำหนดส่วนการตรวจสอบความเป็นไปได้ของโครงการนั้นเข้ามามีบทบาทสำคัญในการช่วยตัดสินคุณค่าของกระบวนการหรือวิธีการดำเนินงานและการบรรลุผลสำเร็จของการดำเนินงานค่ะ ซึ่งทำให้ทราบว่าการดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเพียงไรพิธีการที่ใช้มีความเหมาะสมมากน้อยเพียงใดผลของการดำเนินงานทำให้บรรลุวัตถุประสงค์หรือ ไม่มากน้อยเพียงใดการประเมินจะช่วยผลตรวจสอบสารสนเทศที่เป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจของคุณค่าของโครงการว่าจะขยายผลต่อหรือยกเลิกรวมทั้งมีประโยชน์ต่อการพัฒนาโครงการค่ะ ตรวจสอบความเป็นไปได้ของโครงการนะคะเป็นกระบวนการที่กระทำภายหลังที่ทำโครงการดำเนินการเสร็จแล้วนะคะโดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาปรับปรุงแก้ไขการดำเนินงานโครงการให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลอย่างมากขึ้นนะคะอาจติดตามหลังจากโครงการเสร็จสิ้นแล้ว3เดือน6เดือน1ปีไปค่ะ เรื่องที่ 4 การปรับปรุงโครงการพัฒนาอาชีพการปรับปรุงโครงการเป็นการปรับปรุงโครงการพัฒนาอาชีพที่จัดทำไว้แล้วนะคะเพื่อให้ได้โครงการที่มีความเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพให้มากที่สุดการกำกับติดตามเป็นกิจกรรมของผู้บริหารเพื่อหาคำตอบและตอบคำถามการใช้ทรัพยากรได้ครบตรงตามวัตถุประสงค์หรือไม่โครงการเป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้หรือไม่งบประมาณเพียงพอและเป็นประโยชน์เพียงใดซึ่งข้อมูลที่ได้มาจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการปรับปรุงโครงการการดำเนินไปตามเป้าหมายหรือเสร็จภายในเวลาหรือไม่ค่ะ ประโยชน์ของการปรับปรุงโครงการนะคะการปรับปรุงโครงการเป็นกิจกรรมที่สำคัญที่สุดในวงจรการวางแผนและการบริหารโครงการพอสรุปได้ดังนี้นะคะ 1. ช่วยให้ตัดสินใจการใช้ทรัพยากรที่จำเป็น และความเป็นไปได้ของกิจกรรมต่างๆในโครงการ 2. ช่วยให้กำหนดวัตถุประสงค์ของโครงการมีความชัดเจนขึ้นนะคะ 3. ช่วยให้ได้ข้อมูลความก้าวหน้าปัญหาอุปสรรคของโครงการค่ะ ค่ะต่อไปประโยชน์ของการปรับปรุงข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ ช่วยให้รู้ข้อมูลความสำเร็จหรือล้มเหลวของโครงการ เพื่อนำไปใช้ในการตัดสินใจนะคะ ข้อที่ 5 ช่วยบ่งบอกประสิทธิภาพของการดำเนินโครงการว่ามีคุณค่ากับการลงทุนหรือไม่ค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำแบบทดสอบนะคะในรายวิชาพัฒนาอาชีพให้อยู่มีกินนะคะ รหัสวิชาอช 103 นะคะ ให้ผู้เรียนทุกคนนะคะ เลือกคำตอบเพียงข้อเดียวเท่านั้นนะคะ ค่ะ ก่อนการเขียนโครงการนะคะ จะต้องทำความเข้าใจหาข้อมูลอะไรบ้างคะ ข้อกอไก่ ข้อมูลที่ขอมา ขอไข่ ข้อมูลที่ถูกต้อง คอควาย ข้อมูลที่สร้างขึ้นมาเอง ข้ององูค่ะ ข้อมูลที่มีผู้บอกต่อกันมาค่ะ ได้คำตอบยังคะ ข้อนี้นะคะข้อเฉลยเป็นข้อขอไข่ค่ะ ข้อมูลที่ถูกต้องค่ะ เราไปข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อที่2นะคะ ขอบเขตเนื้อหาของวิชานี้ในบทที่ 5 ให้ความรู้เรื่องอะไรนะคะ ข้อกอไก่ ศักยภาพธุรกิจ ข้อขอไข่ การพัฒนาธุรกิจเชิงรุก ข้อคอควาย โครงการพัฒนาอาชีพให้อยู่มีกิน ข้ององู การจัดทำแผนพัฒนาการผลิตหรือการบริการ ตอบได้แล้วใช่ไหมคะ ข้อนี้เฉลยข้อคอควายค่ะ โครงการพัฒนาอาชีพให้อยู่มีกินค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ การกำหนดเป้าหมายการตลาดหมายถึงข้อใดนะคะกอไก่ การกำหนดตามทิศทางการผลิตสินค้าหรืองานบริการกำหนดเป้าหมายที่มีความเป็นไปได้ ข้อขอไข่ การกำหนดตามทิศทางการผลิตสินค้าหรืองานบริการการกำหนดเป้าหมายที่มีความเสี่ยงสูง ข้อคอควาย การกำหนดตามทิศทางการผลิตสินค้าหรืองานบริการการกำหนดเป้าหมายที่มีความเสี่ยงต่ำ ข้ององู การกำหนดทิศทางนะคะ การผลิตสินค้าหรืองานบริการการกำหนดเป้าหมายที่มีความเสี่ยงสูงและต่ำได้คำตอบยังคะ ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ค่ะ การกำหนดตามทิศทางการผลิตสินค้าหรืองานบริการการกำหนดเป้าหมายที่มีความเป็นไปได้ค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ การพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคง ควรยึดหลักอะไรเป็นอันดับแรก ข้อกอไก่ การยึดหลักความดี ข้อขอไข่ การยึดหลักคุณธรรม ข้อคอควาย ความมุ่งมั่นพัฒนาอาชีพ ข้อที่ข้ององูค่ะ การลดความเสี่ยงในการผลิตค่ะ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ ข้อนี้ตอบข้ององูค่ะ การลดความเสี่ยงในการผลิตค่ะ ค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ จากข้อหัวข้อที่กำหนดนะคะ ข้อใดนะคะเรียงลำดับตำแหน่งธุรกิจได้ถูกต้อง 1. ระยะเริ่มต้น 2. ระยะสร้างตัว 3. ระยะทรงตัว 4. ระยะตกต่ำหรือสูงขึ้นนะคะ ข้อกอไก่ค่ะ 1 2 3 4 ขอไข่ค่ะ 1 2 4 3 ข้อคอควายค่ะ 1 3 4 2 งองู 1 4 2 3 ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ ข้อ 1 ตอบข้อกอไก่ค่ะ 1 2 3 4 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ การวิเคราะห์ทุนปัจจัยการผลิตหรือการบริการมีอะไรบ้างกอไก่ค่ะ ทุนวัตถุดิบ ขอไข่ทุนแรงงาน ข้อคอควายทุนค่าไฟฟ้า 4 ทุนต้นทุนการผลิต ค่ะ ข้อนี้นะคะ ตอบขอไข่ค่ะ ทุนแรงงานค่ะ ค่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่ 7 นะคะ ข้อใดคือปัญหาของการประกอบอาชีพ การเกษตรที่ไม่สามารถควบคุมได้นะคะกอไก่ค่ะ การตลาด ข้อขอไข่ภัยธรรมชาติ ข้อคอควายการทำตามอย่างกันนะคะ ข้ององูการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ค่ะ ค่ะ ข้อนี้เฉลยข้อขอไข่นะคะ ภัยธรรมชาติค่ะ
ครับผมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับในเรื่องของการเขียนแผนนะครับในรายวิชาการพัฒนาอาชีพให้มีอยู่มีกินนะครับนักศึกษา ทำ แบบฝึกหัดได้ไหมครับ และการเขียนโครงการทำได้ไหมครับโครงการเรามีทั้งหมดกี่หัวข้อนะครับ12 หัวข้อนะครับนักศึกษาลองไป ลองเขียนโครงการดูนะครับว่า นักศึกษาไม่ได้ตรงไหนนะครับหรือว่าติดขัดตรงไหนนะครับสามารถไปติดต่อครูผู้สอนได้สามารถถามได้นะครับว่าคุณครูว่าตรงนี้หนูจะต้องทำยังไงหรือว่านักศึกษาเขียนโครงการเนี่ยเสร็จแล้วแล้วสามารถเอาตัวอย่างโครงการเนี่ยมาให้ครูผู้สอนที่แต่ละตำบลของนักศึกษาเรียนเนี่ยเอามาให้ครูเขาดูนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับฝากครูแนนอีกท่านนึงนะครับครูแนนมีเรื่องที่อยากจะคุยกับพวกเราอีกแป๊บนึงนะครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ แต่ไม่สุดท้ายสุดนะ ยังไงคุณครูก็ขอฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามช่อง Chalawan NFE Channel นะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปการสอนในครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย